ก่อไฟติดแล้วเนาะ ครับก็สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้ เราจะไปสร้างห้างกันครับ มากันสองคนเนาะวันนี้เนาะ มากับพี่เนาะ พี่ยังมาไม่ถึงครับค่อยจะตามมาเนาะ ผมจะเดินขึ้นไปก่อนครับ ขึ้นไป บนห้างทำห้างกันเนาะ ไปครับ นี่ครับสภาพป่าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันจะเป็นป่า กอไผ่ครับ ผมกะว่าจะมา สร้างที่พักตรงนี้เนาะ ในกอไผ่นี่เลยครับ กะว่าจะขึ้นทำตรงนี้เนาะ เพราะว่ามัน ตรงนี้มันน่าจะทำง่ายกว่าครับ สภาพป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นป่าคายเนาะ นี่นะครับ ก็ลองขึ้นไปเคลียร์ดูแล้วครับว่ามันก็พอทำได้อยู่เนาะ ตัวนี้มันจะทำง่ายครับ เราจะสร้างห้างตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยว ไปหาอุปกรณ์หาไม้ก่อนเนาะ ໄຟຈະບຶດແລ້ວກໍເຊົາ ທີລະທົດລະທົດ ມັນສັ່ນ.
เรียบร้อยเนาะ นี่ก็คือข้างล่างครับ สูงก็ประมาณ 5-6 เมตรนะ กะไม่ถูกเหมือนกันครับ5นี่แหละ5 เมตรแหละ บรรยากาศอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับทุกคน ห้างของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับผมจะเอา มีผ้าใบอยู่ผืนเดียวผืนเล็กๆครับคลุมไว้ กลัวฝนครับ เดี๋ยวถ้าพี่เขามาอีก ก็จะเอา มาเพิ่มนะ รอพี่เขาก่อน อันนี้ผมก็จะก่อไฟไว้ตรงนี้นะ ก่อไฟ ตรงนี้กลัวมันหนาว ต้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปหาฟืนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ข้างล่างนะ ตอนนี้ก็จะใกล้จะมืดแล้วครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็จะก่อไฟนะครับ พี่ชายก็ได้มาถึงแล้วเนาะ กำลังเดินขึ้นมาครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึงเนาะ เพิ่งมาถึงใกล้จะค่ำแล้วครับ มาขึ้นมา แกกำลังเดินขึ้นมาครับ ห้างก็จะเป็นแบบนี้เลยครับไม่ทำบันไดไม่ทำอะไรเนาะเราต้องขึ้นมา อยู่ที่สูงอย่างนี้ครับเพราะว่ากลัว ตอนนอนตอนกลางคืนนี่มัน กลัวงูกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาละครับเดี๋ยวก่อไฟก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วเนาะทุกคนเนาะ นะครับ กำลังย่างไก่กันเนาะ กำลังย่างไก่ครับ ไก่จะสุกแล้วครับ ต้มมาม่าก็เรียบร้อยแล้วรอให้ไก่สุกก็ กินข้าวกันนะ บรรยากาศใกล้มืดแล้วครับ ครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวของเรานะ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ ทุกคนเนาะ นอนพักผ่อนก่อนเนาะ ผมเตรียมผ้าห่มมาด้วยครับ ห้างนี้ก็กว้างขวางดีนะนอนสองคนนี่ สบายเลยครับ นอนในป่าไผ่นี่เสียงก็จะ ดังหน่อยเนาะ ถ้ามีลมมีอะไรนี่มันเสียงไม้จะหัก เสียงอะไรนี่ถ้าคนไม่เคยมานอนนี่ก็จะ กลัวหน่อยเนาะ ครับ เสียงกิ่งไม้เสียงไม้แตกไม้อะไรนี่มันรู้สึกว่ามัน ดังเนาะ ถ้ายิ่งมีลมนี่ยิ่งเสียงดังครับ แต่วันนี้รู้สึกว่ามันจะ ลมจะเงียบๆนะ ตื่นขึ้นมาเนาะ ทุกคนเนาะ พี่เขาหลับไปแล้วเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนดึกครับ ไฟดับเลยครับ ก่อไฟก็เนาะ ไฟเกือบดับเลยครับ จะก่อไฟก่อนเนาะ ก่อไฟติดแล้วเนาะ หนาวครับตื่นขึ้นมานี่หนาวรู้สึกว่าหนาวนะ วันนี้รู้สึกว่ามันหนาวขึ้นครับก็เลยก่อไฟไว้นะ เอาครับเดี๋ยวนอนอีกนะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ เพิ่งตื่นเนาะ พอดี พี่ชายเขาไป ยามกับดักก่อนแล้วครับ ผมตื่นสายไปหน่อย บรรยากาศตอนเช้าครับ นอนเมื่อคืนก็รู้สึกว่า หนาวอยู่ ก็ไม่เท่าไหร่ครับมันก็เย็นๆบรรยากาศดีนะ กำลังพอดีครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เริ่มเย็นๆเนาะเมื่อคืนก็มีฝนปล่อยๆมานิดนึงครับ แต่ก็ไม่เยอะเนาะ ครับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปเท่านี้เนาะ ก็คงจะเก็บของเก็บอะไรกลับบ้านครับ คลิปหน้า ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ดับ เพื่อความปลอดภัยนะ เอาน้ำ ดับไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็ได้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะ เหลือน้ำไว้นิดนึง